ตุ๊กตาสีพิเศษสีชมพู
น่ารักเชียว
มีไหนดูขนมปลากันหน่อยสิ
นี่
โอ้โห
ชิ้นละ130 บาทนะคะ
อ่าฮะ อะไร
หมูผัดซอสเผ็ดมั้งซอสเผ็ดเกาหลีอะ
ซอสเผ็ดเกาหลี
หมูผัดซอสเผ็ดเกาหลีอะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปวัดครับวัดแฮดงยงกุงชานะครับ
มาเลยปุ้ม
โอ้ยมองไปข้างล่างดิ ฮะนะครับแฮฮุนแดไนท์มาร์เก็ตนะครับ เราก็ต้องลอง ซุปหอย อร่อยเหรอโหเหอะแป๊บเดียวกิน2ตัวละ มาดูอาหารเช้านะครับ ที่โรงแรมเซคันบี มีอะไรบ้าง มีอะไรซุป ข้าวต้ม
โอ้
ข้าวต้ม ข้าวต้มเปล่าๆเลย
อ่า
อ๋อ
แล้วก็มีผัก
แล้วมีไข่มันเป็นไข่ต้มหรือมั้ง นี่เหมือนหมูอะไรสักอย่างเลย คล้ายๆปอเปี๊ยะทอด ปังนะครับ ปังปิ้ง มีน้ำแล้วก็กาแฟสดตรงนี้ด้วย มีซีเรียลแล้วก็มีสลัดนะครับมีเท่านี้เลย อาหารเช้าของที่นี่ โอ้ข้าวสวย อันนี้อะไรครับเนี่ย ซุป อ๋อซุปสาหร่ายซุปสาหร่าย เป็นซุปสาหร่ายนะครับ ห้องอาหารก็น่ารัก แล้วเดี๋ยวเราไปตักกันละเดี๋ยวไปเที่ยวต่อที่ไหนไม่รู้เลย ลืมดูโปรแกรมเพราะว่าโปรแกรมมาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ เปลี่ยนโปรแกรมเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามสถานการณ์ ตอนนี้ก็ทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากำลังจะไปขึ้นรถกันนะครับจากโรงแรมนี้ต้องเดินไปขึ้นรถด้านหน้า ตอนนี้อากาศก็-2 องศานะครับ เป็นเวลา 8:30 น.นะครับยัง-2อยู่ ตอนนี้เรามาทำอะไรกันครับ
เมื่อกี้เพิ่งเจอรถไฟไป
มาที่มินถ่ายไว้เมื่อกี้ใช่ไหม Sky Capsule นะครับที่เรากำลังจะขึ้น
มาถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน
นี่ซื้อขึ้นรถไฟได้ด้วย ซื้อขึ้นไปกินบนรถไฟได้เพราะมันใช้เวลานั่ง20
อ่าฮะ
นาที
อ่า จะซื้อไหมนะ
จะนั่งรถไฟ
เอาสิ
นั่ง Sky Capsule ลูก
นะขยับเหรอยูมิน อ๋อ
ขยับสิขยับไปลงอีกฝั่งหนึ่งเลย ถึงคิวแล้วนะครับ Sky Capsule นี่ที่เขาเรียกว่ารถไฟปุ๊กปิ๊กใช่ไหม
อ่ะ
อ๋ออันนี้เหรอ
ซื้อขนมไปด้วย
ซื้อขนมปลาไปด้วย
พุงปังใช่ไหมพุงปัง
เดี๋ยวเราไปบอกค่าใช้จ่ายกันข้างในรถดีกว่าใช่ไหม
ทำไมมาหาโหด วะ
ต้องชนะต่างหากนะครับอันนี้ไม่ได้รวมอยู่ในค่าทัวร์นะ
ใช่
รอคิวกันอยู่นะครับ แต่ละคันกว่าจะมาถึงก็นานเหลือเกิน นี่เรียว เดี๋ยวลองดูทายแล้วเราจะได้สีอะไรเขามีสีเหลืองน้ำเงินเขียว แล้วก็มีสีพิเศษ สีพิเศษก็คือ เป็นลายตุ๊กตาสีพิเศษ
เขาเรียกว่าอะไรนะกล่อง
ไม่รู้เลย
กล่องสุ่มเนี้ยเหรอ
มีสีพิเศษด้วยอ่ะ
เราลุ้น secret เนี่ยเหรอ
เฮ้ย เราของสาวเราจะได้สีพิเศษอ่ะเลียว ลัคกี้
ไหนอะ
นี่ไง
โอ๊ตกระเป๋า
นี่ดูมินดูสิ สีพิเศษ ขบวนนี้ไม่เหมือนใครนะบอกให้
นี่เราได้นั่ง secret
ไปมิน โอ้ยปิดอย่างแรง
อ๋อเนี่ยเขามีโต๊ะให้ด้วยเนี่ย
นี่ปลาเกือบดิ้นหลุด ไปแล้วนะครับ ตุ๊กตาสีพิเศษสีชมพู
น่ารักเชียว
โอ้ยนึกว่าจะเร็วได้
ทำไมมันอืดอย่างเงี้ย ติดติดติดอะไรอะ
มันรอจังหวะ
ยูมินยูมิน <laughs> กำลังรอเลย
มันรอจังหวะนะ นี่ก็เร็วขึ้นแล้วแต่เมื่อกี้ มันไหลมาเพื่อเข้าไอ้ตัวเนี้ย
ดูสิ
เข้าราง อ่าฮะ
โอ้ โชว์หน่อยแล้วคุณแม่ถ่ายมาเมื่อกี้
อ่าฮะ
รอเลยดูสิ
อ่า เดี๋ยวเรียกไปดาวถ่ายตอนมันอ้อมไปนู่นถึงจะวิวสวย ตอนนี้ยังไม่จะเป็นวิวเมืองอยู่ยังไม่มีอะไร
เราก็เป็นรางรถไฟที่เราเห็นเมื่อกี้
โชว์ขนมมาเหรอ
นี่ไหนดูขนมปลากันหน่อยสิ
นี่
โอ้โห
ชิ้นละ130 บาทนะคะ
อ่าฮะ
ชิ้นหนึ่งเกือบ5,000 วอนนะคะ
อ่า ราคาขึ้นเท่าไหร่อ่ะ
ค่าขึ้น3 คน 105,000 วอน
5,000 อ่า
105,000 วอนนะคะ ก็ตกประมาณคนละ900 บาท
ก็ไม่ธรรมดานะ
คนละกะค่อนข้างแรง
แต่ก็ได้นั่งอยู่20 นาทีไง
ราคาค่อนข้างแรง
สบายๆนั่งไปชิวๆมันก็ไม่ได้ช้าเกินไปนะ
ใช่ ตกใจตกใจตกใจเหมือนกันตอนรู้ราคาตกใจเหมือนกัน
นี่ ลาย limited ไหมวะ ถ้าร้อนก็เปิดหน้าต่างได้นะนี่ นี่เห็นไหม
แต่ร้อนเพราะว่า
ของเราเริ่มร้อนแล้วนะ
ตอนนี้แดดแรงแต่ว่าอากาศหนาวแต่ว่าแดดแรงแล้ว
เปิดได้4มุมเลยนะครับ
เปิดอย่างนั้นได้ไหม
เปิดได้
มีร้อนเหรอ
เปิดให้ได้ไหม หักไปเลย อันนั้นมันไม่มี
Fish cake คืออะไร โอเด้งโอเด้งปลานี่ไง ไม่ซื้อหรอก กินเป็นหรือเปล่า
ยูมินไม่เอามานี่มาลูกกิน
ลงมาครบแล้วครับ
ใช่เหรอครบแล้ว
อ๋อเดินไปรอตรงนู้นเลย
ทำไมเร็ว
ตรงนั้น
นี่ไงพี่เขายืนรออยู่
ตรงนั้นใช่ไหม
อ่า
จะได้คนนั้นอีก
ใช่
เอาไปลูก ยูมินต้องมองรถก่อนนะลูก
นะคะเวลา
สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย
ก็คือโยนใส่เข้าช่องฟรีซ
อ๋อนี่ไงที่
แล้วก็เวลาแกะออกมาปุ๊บ
โอ้ ลูกครับแห้ง
สตรอเบอรี่สดใช่ไหมแกะได้เบอรี่อบแห้งอันนี้
แม่ให้แพงนึงแม่นี่นะ
หวานหวานน่ะ ใช่ป่ะ
เขากินบ่อยมากแล้วลุงครับ
อ่า
เดี๋ยวทำไมไม่ชิมเลยขอชิมหน่อย
ยูมินสตรอเบอรี่
ในร้านเนี้ยของที่ราคาเท่ากันก็คือเขาจะจัดโปรโมชั่น5แถม1 10แถม3 15แถม5
อันนี้เอากลับ
มีให้ชิมด้วยเลยอ่ะ
ค่ะใครได้เขาแพ็คลังเลยก็ได้ถ้าเกิดนี่นะ อันนี้ก็15,000 วอนซื้อ5แถม1 10แถม3 15แถม5
อาหารทะเลตากแห้งนะครับที่เนี่ย
อันนี้กินได้เลย
อ๋อ
อันนี้เป็นปลาหมึกอะไรนะปลาหมึก
หมึกเส้นปลาหมึกเส้นเนื้อเส้น
Can I try?
Oh, try, try.
นี่ไงชิมอันนี้
หมึกเนื้อหมึก
เอามืออย่างเดียว
มันเขาพูดภาษาอังกฤษได้ไหมมิน
กินปลาตัวเล็กเหรอ
สาหร่ายกรอบ
กักเหรอ กักเหรอ
ตัวเล็ก คัดเก๋า
ปลาตัวเล็ก มาไหนมา
นะเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วมาซื้อ
อ๋อไปโอเค อ๋อเขาเรียกแล้วเหรอ
ข้าวเก๋า
เขาเรียกแล้วเหรอ
อันนี้ไง
ในกล่องแบบนี้50,000 วอนในเนี้ยในกล่องเนี้ย
อันนี้ร้านอาหารที่เรามาทานนะครับ
อร่อยใช่ ปากจู่ๆมันกันหมดเลย แต่ละคน เกาหลีต้องทำปากจู
เขาไม่ได้มากินหรอกมาเขาตกแต่งร้านแบบนี้มากกว่าฮะ วันนี้เมนูมันจะเผ็ดนะ
วันนี้นั่งยังไง
มีต้องนั่งข้างในกับหมาม้า นี่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
หมูผัดซอสเผ็ดมั้งซอสเผ็ดเกาหลีอ่ะ
ซอสเผ็ดเกาหลี
หมูผัดซอสเผ็ดเกาหลีอ่ะ
อันนี้ ยูมินกินไม่ได้
ยูมินก็จะกินต่างหากของตัวเองไป
อ๋อเขามีของเมนูเด็กให้
อ๋อ
อย่าชิมนะ ตอนนี้เรากำลังจะไปวัดนะครับวัดแฮดงยงกุงชานะครับ เปิดโพยเลย ระหว่างทางเดินไปนี่ของกินเพียบเลย โอ้ไอติม เขาบอกให้เข้าไปก่อนนะครับ
ว่าเห็นยอ
ของทะเล เป็นยอ มาตากแห้งแล้วนะ
จะเดินย้อนกลับมาเราต้องข้ามสะพานตรงนี้เขาจะโยนเหรียญเพื่อจะแบบว่าเป็นแบบเหรียญเสี่ยงทายอะค่ะว่าสิ่งที่เราคิดจะส่ง
ตอนนี้เดินลงมาแล้วนะครับ โอ้นี่เขามีห้อยป้าย ห้อยใบไม้นะครับ
เสียงมือถือ
อ๋อถ่ายวิววัดตรงนี้นะครับ
ยูมินนี่มาถ่ายรูปเร็ว
โอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน อ๋อตอนนี้ที่เขาโยนเหรียญกันนะครับ
มีตรงนี้แล้วก็ตรงกลางตรงข้างในสุดไม่มี
นี่ไงเขาโยนเหรียญกันยูมิน
มันไกลเลย
ยูมินนี่
ลัคกี้คอย
โยนไหม
โทษ
เราโยนไหม
เดี๋ยวไหมโยนไหม
โยนดิ
เอามาถ่ายให้
เหรียญหนึ่ง
นี่เรามาโยน เหรียญลงตรงอ่างนะคะ จะมี step 1และ step 2ดูซิว่าจะโยนลงไหม มีตรงนี้เลยอ่ะ ใกล้สุดเหรออ่ะ
พี่ลิซ่าหายไปแล้ว
ลงไหม ไม่ลงเหรอ โอ้ยไปไหนน่ะ ป้าเลย
เฮ้ย
ลงไหม ไปไหนอ่ะ
โอ้ยมีลงจากน้ำ
โอ้ย
โอ้ไม่ลงน้ำด้วยของเดียวสุดยอด
ไป หัวตกโขก
อันนี้หัวชนได้เลยต่ำมาก อ๋อมี บริจาคแผ่นหลังคา มีซื้อของที่ระลึก ว่ามีอะไร
Mais je crois qu'il y a des trucs. Il y aura plus de trucs.
ไอ้มีนถ่ายให้ดูหน่อย
เสร็จแล้วไหมคะ
ตรงนี้ลงมาในถ้ำเล็กๆนะครับ
จะเดินกลับแล้วใช่ไหมคะ
อ่า
รถเลย
ตักสิตักว่า
โอ้ยติดเดียว รถเลย
ตักสิตักว่า
โอ้ยติดเดียว รถเลย
ตักสิตักว่า
โอ้ยติดเดียว
สะพานกระจกนะครับสกายวอล์ก ลงหนึ่งโด
ก็ออกทางซ้ายนะคะ เดินเข้าทางขวาก็สวมถุงเท้าด้วย
อ๋อ
พอเดินออกทางซ้ายก็สวมถุงเท้าเขาแล้วก็เดิน
เดินเข้าขวาออกซ้าย สวมถุงเท้า นี่ครับมี
Shoe covers.
Shoe cover หยิบ ใส่เลย คลุมเท้าเราไว้ถูกต้องอย่างนั้นแหละ ใส่เรียบร้อยนะครับ shoe cover นะครับ ไหนเราไปชมเกาะ เอายังไม่มาดูสิโอ้โหหวาดเสียวนะ
ฮะ
โอ้ย มองไปข้างล่างสิ ฮะ
มองไม่ค่อยเห็นเลยอะ
โอ้โหไม่ค่อยเห็นเลยไม่ได้ก้มดู อย่างสูงอ่ะเป็นหน้าผาลงมาเลยอุ้ย เสียว โอเคครับเรียบร้อยนะครับ มีเท่านี้ ก็เป็นหน้าผาเราก็ลงมาเดินดู เสร็จแล้วก็ลงนะครับลงได้ มีทางลงทางนี้เป็นลานจอดรถด้านล่างนะครับ ช่วงเย็นตอนนี้เรามาตลาดแฮฮุนแดนะครับ อันนี้เป็นแฮฮุนแดบีชนะครับ เข้ามาจอดรถอยู่ในนี้ตรงทางนู้นเป็นที่เขาจอดรถแล้วลงไปเล่นทะเลกันนะครับเดินทะเลเดินลงชายหาด ส่วนเรากำลังจะเดินไปตลาดครับไปหาอะไรกินกันตอนเย็น
พี่ดาวข้ามไฟแดงว่ะ
ตอนนี้ครับมาถึงแล้วนะครับแฮฮุนแดไนท์มาร์เก็ตนะครับ เป็น night market
อันนี้คือตลาดแฮฮุนแดนะคะ
นี่ไงตลาดแฮฮุนแดคือตลาดนี้
ก็จะเดินถ่ายรูปหรือว่าไปชายหาดก็ได้ใช่ค่ะ
นี่ทำสดๆเลยอ่ะ ปลาไหล อร่อยโอ้โหพูดไทย โอ้โหดูสิ ดิ้นๆเลยเนี่ย
มันยังละลายอยู่เลย
ดูดิ ลอกแล้ว
มะม่วงรุ้ง
โอ้
โอ้ยไฟลุกเลยดูสิ
น่ากิน
มากเลยแม่
นี่สตรีทฟู้ดเลย โอ้ยอะไรเนี่ย คนยืนเต็มเลย นี่ครับคนยืนรอเต็มเลย คนเกาหลีเองด้วยนะ อารมณ์เหมือนผัดไทยเตาถ่านบ้านเรา คนยืนรอ อะไรกันไม่ทำสดๆดูน่ากิน
ตรงนี้มันมีไอติม ฮันนี่อ่ะน้ำผึ้งอ่ะ
ตรงนี้อะไรอีกอ่ะอย่างกับงู
มันชื่อว่าอิว
อิวเหรอ ปลาไหลอะนะ นี่กินไว้อยู่ซาลาเปา
ไปหาของกินแล้วพ่อ
ตอนนี้เข้ามาในร้านหนึ่งนะเราเลือกมาร้านหนึ่ง เขาบอกว่าเหมือนกันหมดทุกร้าน ถ้าซูชิเฉยๆมันไม่ได้มันเป็นซูชิมันมีข้าวด้วยไง
เพราะมันเป็นซาซิมิถูกปะ อันนี้เป็นซาซิมิ
นี่ครับตอนนี้เครื่องเคียงมาเสิร์ฟแล้วนะคือแค่เครื่องเคียงนะ
หอยนางรม
ตกใจเลยอ่ะร้านนี้เครื่องเคียง
มีหอยนางรมด้วยอ่ะไม่ได้สั่งนะ
ใช่ไม่ได้สั่งนะครับเนี่ยคือนี่คือเครื่องเคียงเลย เท่านี้เลย เครื่องเคียงเขาเยอะมากเลยครับที่นี่ แล้วก็เมนูที่สั่งหนึ่งอย่างมาแล้วนั่นก็คือ
ซุปหอยทะเล
โอ้โห ต้องกินใช่ไหม เราเห็นใครมาเขาก็ลองกินกันเนาะ เราก็ต้องลองซุปหอย
ลูกกินหอยด้วยนะ
ฮะคุยกินได้ แล้วเดี๋ยวเราสั่งอีกสองอย่างนะครับรอดูว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับ ซาชิมิมาแล้วจานนี้50,000 วอน ใช่ไหม50,000 วอน
50,000
อ่า
ประมาณ1,500
โหแลกกันสดๆข้างหน้าเลยข้างหน้านู้นนะครับ นี่ออกมาเขาลองแล้วออกมาเขาลองแล้วนะครับเป็นไงบ้าง
ลองด้วย
อร่อยค่ะมัน สดสดสดแล้วก็เค็มรสชาติเค็ม
อ่า
แล้วก็หอยรู้สึกว่าสดมาก
อ่า
ใช่
มีนะด้วยเหรอ มีนไม่เคยกินมาก่อนระวังร้อนนะลูก ลุ้นเด็กอยู่กินเปล่าไม่เคยกินมาก่อน ไงรสชาติผ่านไหม ไม่ผ่านเอามาให้ป๊าป๊า
อร่อยอร่อย
อันนี้ตกลงยูมินบอกอะไรนะลูก
อร่อย
อร่อยเหรอตัวเผลอแป๊บเดียวกินสองตัวละ
สองตัวแล้วดูแม่กี่ตัว
อ้าวโอ้โห เอาดูแบบไว้ จานว่าง จานว่างเปล่าโอเค thank you อันนี้ปลาดิบนะมันมีสามชนิดนะวงนอกนะแล้ววงเนี้ยแล้วปลาเนี้ยแล้วอันนี้ก็อีกชนิดหนึ่งเขามีหมดสามชนิด อร่อยไหม ลองชิมหน่อยสิ ของที่เอาตัววงอ๋อปลาตัวสี
ที่มีสีแดง
อ่า สีแรกจะหนึบๆนะ
เหนียวเหนียว
อ่า ลองเมื่อกี้ลองชิมอันนี้ไปอ่ะ ก็จะนุ่มกว่า แต่เราก็ไม่รู้ชื่อแล้วว่าใช้ปลาอะไร
มันสดมาก
เออสดมาก อืม
หนึบเหมือนกัน
อ่า
นี่คือ
อ่า
หนึบ หนึบเหมือนกัน
อ่า
ทีนี้อันนี้อ่ะอย่างสุดท้ายเราไม่ได้ถามชื่อปลาด้วยเนาะอะไรนะ อันนี้ก็น่าจะหนึบนะไม่น่าจะพ้นเลยน่าจะหนึบเหมือนกัน ไม่หนึบ
ไม่หนึบเหรออันไหนอันไหน
หนึบอันนี้ดี
อันนี้เหรออ๋ออันนี้ไม่หนึบ
ดี
อันนี้ไม่หนึบ สีใสๆนี่ ไป กินกันต่อแล้วนะครับ หอยนางรมนะครับเครื่องเคียง
ใช่อาจจะเอาย่างนิดนึง
แต่ตัวใหญ่จริงนะ
ทีนี้เราจิ้มกับอะไรดี ที่นี่เขาก็ไม่มีซีฟู้ดเหมือนบ้านเรา
เออ ที่วาซาบิเหรอ
ไม่เราก็ต้องจิ้มไอ้น้ำจิ้ม
จริงๆมันคือกินสดอ่ะ
บ้านเขา
อ๋อ อันนี้เหรอ โคชูจังเหรอ
ไม่ใช่ มันคือเต้าเจี้ยวเขาเรียกว่าอะไร
อ้าวตั้งนั้น
เต้าเจี้ยวนะ ใช่สดแน่นอนเลยแน่นอน อืม สดมาก
แล้วกินกับน้ำจิ้มเข้าไหมอ่ะ
ได้อยู่ ก็เป็นน้ำจิ้มอย่างเงี้ยคืออารมณ์ประมาณ กินหอยนางรมเกาหลีนะ
<laughs>
เออเนาะไม่ใช่หอยนางรมบ้านเราเสียดาย
โต๊ะอื่นเขากินสดกันเลย นี่ครับกุ้งของยูมินมาแล้วนะครับ กุ้งย่างหอมมาเลย โอเคเรารีบกินแล้วครับเพราะว่าเรามีเวลาจำกัดครับอีก20 นาทีเราต้องกินหมดนี่ให้ได้ ไปลุย ตอนนี้เรา ทานเสร็จแล้วนะครับ กำลังรีบเดินกลับนะครับเพราะว่าเวลาหมดแล้ว คนเยอะนะครับตอนประมาณ ทุ่มประมาณ 6:30 นะครับเนี่ย คนเยอะมากๆ เรามาเดิน หาขนมกินกันนะครับ มา ร้าน CU นะครับ มินิมาร์ทของที่นี่ นี่ จริงหน้าถนนก็มีนะแต่ร้านนี้ใหญ่กว่า
ใช่ ข้างหน้านั้นน่ะ
ข้างหน้าที่ลงมาใช่แต่ร้านนะเขามีแค่ล็อกเดียวเอง
ตรงที่รถจอด
ดูขนมไหม
ใช่
กินขนมเลยไหมช็อกโกแลต โอ้ ช็อกโกแลต